สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะหรือในเดือนหน้านี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนอื่นแอนก็ย้ำเหมือนเดิมเนาะว่านี่คือการดูดวงแบบทั่วไปเป็น general reading เป็นพลังงานรวมนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว จะให้ตรงกับชาวพิจิกทุกคนแน่นอนเป็นไปไม่ได้นะคะก็รับชมไว้เป็น guideline แต่ถ้าใครที่อยากดูดวงส่วนตัวของตัวเองจริง ๆ มีคำถามเป็นการส่วนตัวอยากจะถามนะคะก็ add ไลน์มาดูดวงส่วนตัวกันได้เช่นเคยนะคะรายละเอียดเนี่ยอยู่ใต้คลิปนะคะแอนโพสเอาไว้แล้วนะคะในการ add ไลน์นะ โอเคทีนี้มาถึงความรักของชาวพิจิกในเดือนกรกฎาคมนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะเริ่มต้นที่คนโสดก่อนเลยค่ะ คนโสดชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก เป็นยังไงบ้างความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้ ขอดูหน่อยค่ะคนโสดตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้ว ดูเครียดๆดูเป็นความรู้สึกที่ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกบอกใครไม่ได้ คือรู้สึกดีกับคนคนหนึ่งแต่ว่าแสดงออกไม่ได้หรือไม่อยากจะพูดออกมาอยากจะเก็บเอาไว้อย่างนี้อยากจะแอบปลื้มเขาคนเดียวอยากจะแอบชอบเขาไปอย่างนี้หรือเก็บเขาเป็นแรงบันดาลใจขอแอบดูความสำเร็จของเขาอยู่ไกลๆแบบนี้เท่านั้นก็พออะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกับความรู้สึกของคนที่แบบ รักโดยที่ไม่ต้องเป็นเจ้าของก็ได้ไม่ได้ต้องการครอบครองทั้งหมดอะไรแบบนี้ ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร คนที่คุณกำลังรู้สึกดีกับเขาเนี่ยเป็นคนที่ทรงเสน่ห์เป็นคนที่ความสามารถล้นเหลือเป็นคนที่เก่งหลายอย่างเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า ไม่มีทางที่จะบรรจบกับเราในความเป็นจริงได้ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขากับเราคือคงเป็นไปไม่ได้ในความจริงในชีวิตจริงคงไม่ได้คบกันแต่ไม่เป็นไรขออยู่ตรงนี้ขอเป็นกำลังใจให้ขอคอย support อยู่ไกลๆขอคอยแอบมองแล้วก็ขอ ดูอยู่ตรงนี้ห่างๆก็พอ มันเป็นความรู้สึกของคนที่แอบชอบหรือว่าแอบรักหรือว่ามีเขาเป็นไอดอลในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ไม่อยากจะแสดงตัว ฉันไม่ต้องการแสดงตัว ฉันไม่ได้ต้องการไปให้เขารู้ว่าฉันชอบเขา หรือเขาไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าฉันเป็นใคร แค่ได้อยู่ตรงนี้ได้แอบมองห่างๆ มีเขาเป็นแรงบันดาลใจ มีเขาเป็นกำลังใจ มีเขาเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะสู้ต่อไป เพราะว่าเขาเป็นคนที่สำหรับคุณน่ะ เขาเป็นคนที่น่ารัก เขาเป็นคนเก่งค่ะ The Magician เป็นคนที่ความสามารถเยอะมากๆ เป็นคนที่แบบ perfect อะนะคะ แต่น่าเสียดายนะคะมีบางอย่างที่อย่างที่บอกว่า คุณรู้สึกว่าเก็บเขาไว้อยู่ในใจก็พอ หรือการที่คุณกับเขาเป็นได้อย่างเงี้ย มันถูกต้องที่สุดแล้ว อย่าเป็นมากกว่านี้เลย อย่าล้ำเส้นกันมากกว่านี้เลย หรืออย่าให้มันเกินไปมากกว่านี้เลย แค่ตรงเนี้ยดีแล้ว แค่อยู่ตรงเนี้ยมีความสุขแล้วแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็น energy ของคนที่เข้าใจแล้วก็ยอมรับแล้วก็รักโดยที่ไม่มีเงื่อนไข รักโดยที่ไม่หวังว่าจะต้องได้ครอบครองอะนะคะ ขอแค่ได้รักนะคะ เป็นการรักแบบเงียบๆ เป็นการรักแบบ อย่างที่บอกนะคะว่ามีเขาเป็นแรงบันดาลใจ มีเขาเป็นคนที่เวลาเราหายเหนื่อย เวลาเราเหนื่อยๆแล้วเราคิดถึงเขาอะ เขาทำให้เราหายเหนื่อยแบบนั้นนะคะ เป็นคนที่เราอยากจะมีเขาอยู่ในใจเงียบๆ ไม่ต้องให้ใครรู้ อยากอยู่คนเดียวแล้วก็คิดถึง แค่นั่งคิดถึงเขาเงียบๆก็มีความสุขแบบนั้นนะคะ แล้วไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัวนะ ทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะคะ เวลานี้มันอาจจะยังไม่ใช่ หรือมันอาจจะยังไม่ถึงนะคะ แต่ว่าทุกอย่างมี timing ของมัน เดี๋ยววันหนึ่งเราจะเจอคนที่ใช่ หรือไม่แน่เดี๋ยววันหนึ่งเรื่องราวของเรากับเขามันอาจจะได้บรรจบกันก็ได้นะคะ ในเมื่อเวลานี้มันยังไม่ใช่ไม่เป็นไรนะคะ เป็น energy ของการปลอบโยนที่ค่อนข้างจะน่ารักแล้วก็อบอุ่นนะสำหรับชาวพิจิก ในรอบนี้คนโสดคนนี้นะคะ มาถึงคนคุยนะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง คนคุยในช่วงนี้ อะไรที่เคยทนได้ก็ดูเหมือนจะไม่อยากทนแล้วในตอนนี้ อะไรที่เคยเก็บไว้มาตลอดก็ดูเหมือนไม่อยากจะเก็บแล้ว ความรู้สึกต่างๆที่เคยอดทนอดกลั้นรอได้รอไหว ไม่เป็นไร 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 ตอนนี้ก็คือไม่ไหวแล้ว ไม่อยากจะทนแล้วแบบนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะระเบิด หรืออาจจะพูด หรืออาจจะแบบตัดสินใจอะไรบางอย่างขึ้นมาอย่างฉับพลันเลยสำหรับคู่นี้นะคะ ในช่วงเดือนหน้านี้นะคะ ขอดูหน่อยว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อเราในช่วงนี้คืออะไร เขารู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราพูดหรือสิ่งที่เราต้องการให้เขาทำ เขาทำให้ไม่ได้ เขาไม่สามารถทำให้ได้หรือมันเกินไป มันเกินจริง หรือสิ่งที่เราคาดหวังอยู่อ่ะ มันยังเป็นจริงไม่ได้ ในตอนนี้หรือในอนาคตก็ไม่รู้ แต่เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้น หรือเขาไม่ได้รู้สึกว่าจะอะไรกับเราขนาดนั้นในตอนนี้ เพราะฉะนั้นบางอย่างที่เราร้องขอ หรือบางอย่างที่เราต้องการให้เขาทำ ต้องการให้เขาเป็น เขาเป็นให้ไม่ได้ เขาให้ได้แค่เนี้ย เราหวังเท่านี้ เขาให้ได้แค่เนี้ย อะไรแบบเนี้ย มันไม่ได้เท่ากัน เขารู้สึกว่าเขาเป็นในสิ่งที่เราคาดหวังไม่ได้หรอก หรือเขาให้ในสิ่งที่เราต้องการไม่ได้หรอกแบบนี้ค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเขาเองก็ให้ไม่ได้จริงๆ แล้วจะเป็นยังไงต่อความสัมพันธ์เนี้ย แอนว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย อาจ จะตัดสินใจที่จะ คุยกันว่า เราจะเอายังไงในเดือนหน้า จะมีการตัดสินใจว่ามันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปใช่ไหม เราจะสามารถพัฒนาได้ไหม เป็นคู่ที่ไม่ใช่ว่าเพิ่งคุยกันนะ แอนว่าคู่นี้เป็นคู่ที่คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งคุยกัน3เดือน5เดือนแล้วมาขอสถานะนะ คุยกันมาสักพักหรือรู้จักกันมาสักพักใหญ่ๆได้แล้วอะค่ะ อยู่ในสถานะคนคุยแบบนี้ไม่ชัดเจนแบบนี้จนสุดท้ายแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าอะไรเคยรอไหวอะไรที่เคยคิดว่าไม่เป็นไรมันอาจจะถึงจุดขีดของมันละว่าแบบ ไม่อยากจะรออีกแล้ว ฉันไม่อยากจะอยู่อย่างไร้อนาคตอย่างนี้อีกต่อไป มีแนวโน้มว่าในเดือนหน้านี้คุณอาจจะตัดสินใจที่จะปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระออกมาจากความสัมพันธ์นี้สำหรับ energy ของชาวพิจิกไม่ชัดเจนคนนี้นะคะ ไพ่บอกว่ามันมีสัญญาณอะไรบางอย่างมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วล่ะนะคะ สัญญาณบางอย่างที่จะบอกให้คุณรู้ว่าคุณควรจะอยู่หรือคุณควรจะไปหรือคุณควรจะถอยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวว่า ตัดสินใจแล้วจะอยู่คนเดียว ตัดสินใจแล้วจะอยู่โดดเดี่ยวนะ ไพ่ใบนี้นะคะ Guardian Angel เนี่ยคืออย่างที่บอกว่ามันอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่ วิญญาณ หรือพลังงานหรือเทวดานางฟ้า แต่หมายถึงคนที่อยู่คอยอยู่เคียงข้างคุณ คอยปกป้องคุณ อาจจะหมายถึงเพื่อนที่ดี คนรอบข้างที่ดี ครอบครัวที่ดี เขาก็จะคอย support ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียใจคนเดียว ไม่ต้องกลัวว่าจะเศร้าคนเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้รู้ว่าบางทีการได้จบความสัมพันธ์ในบางความสัมพันธ์มันอาจจะทำให้คุณมีความสุขขึ้นกว่าเดิม หรือได้ทำอะไรที่เป็นตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องมาคอยจดจ่อกับเขา ไม่ต้องมาคอยรอคนคนเดียวแบบนี้ค่ะ มีชีวิตที่อิสระทางความรู้สึกได้มากขึ้นก็ได้ อาจจะมีความสุขมากกว่าตอนนี้ก็ได้แบบนั้นนะไพ่พยายามบอกแบบนั้นนะคะมาถึงคนมีคู่ คนมีคู่ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ เป็นยังไงบ้างความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้ขอดูหน่อยค่ะ เป็นคู่ที่ทะเลาะกันอะทะเลาะกันหนักมากก่อนหน้านี้ ใช้คำพูดแบบ ไม่ไหวก็ไปเลย ไม่ไหวก็เลิกเลย แบบนี้ค่ะ ตัดรอนเลยคู่นี้ เป็นคู่ที่ตัดรอน แล้วก็รู้สึกว่าโอเค เราไม่มีเขาเราอยู่ได้ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่เอาเหมือนกัน แต่ ไม่ไหว เอาเข้าจริงๆคิดถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเป็นเรานะคะ ถ้าไพ่สลับกันก็อาจจะเป็นความรู้สึกของเขาหรือเป็นความรู้สึกของคุณทั้งคู่นะคะ ก็คือยังคิดถึงกัน มันไปไหนไม่รอดคู่นี้นะคะ คิดถึงกันขนาดนี้คุณดูสินะคะ ยังไงก็ต้องได้กลับมานะคะ ยังไงก็ได้กลับมาหากันอีก ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย อยู่ไม่ได้ละ เขารู้สึกว่าอยู่ไม่ได้ หรือถ้าเป็นไพ่สลับกันก็นี่คือความรู้สึกเรานะคะ ว่าถ้าทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันได้เลิกกันจริงแน่เลยว่ะ ไม่ได้ละ <laughs> นะคะ ต้องทำอะไรสักอย่างละ อาจจะมีการ take action บางอย่างในเดือนหน้านี้ มาคุยมาง้อ ให้เพื่อนมาบอก ให้ครอบครัวเป็นตัวกลางอะไรแบบนี้ค่ะ จะมีการปรับความเข้าใจกันแน่นอน เพราะเขาไม่อยากจะทิ้งระยะ หรือเขาไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกแล้ว เพราะเขารู้สึกว่า 1อยู่ไม่ได้แน่ๆถ้าไม่มีเรา 2ก็คือถ้าปล่อยไปแบบนี้เดี๋ยวมันจะยิ่งเรื่องราวจะยิ่งบานปลายใหญ่โต แล้วก็จะยิ่งเสียใจทั้งสองฝ่าย แล้วถ้าแบบเลิกกันจริงทำไงวะ เฮ้ยอยู่ไม่ได้หรอกแบบนี้ แล้วจะมีการปรับความเข้าใจกันในที่สุดนะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปขอดูหน่อย ไพ่เตือนว่าฝ่ายที่งอนหรือฝ่ายที่ถ้าเขามาง้อนะคะ อีกฝ่ายก็งอนแต่พองามเด้อนะคะ ก็เอาแต่พอดีพองามนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเราก็ยังตัดเขาไม่ได้จริงๆนะคะ ก็อย่าตะบึงตะบันตะบอนหรือว่าแบบอะไรจนเกินไปนะคะ มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันแย่ไปกว่านี้อีกนะคะ ถ้าอยากเริ่มต้นใหม่ ถ้ายังอยากกลับมาหากันอยู่นะคะ ถ้ารู้สึกว่าโอเค ก็ยังเป็นความผิดที่ให้อภัยได้ ไม่ใช่ว่าร้ายแรงอาชญากรรมทำร้ายร่างกายหรืออะไรนะคะ ก็ ปรับความเข้าใจกันค่ะ พูดคุยกันดีๆ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น อะไรก็ตามที่คุณคาใจอยู่ อะไรก็ตามที่รู้สึกว่าถ้าเราจะไปด้วยกันต่อในอนาคตเราต้องเคลียร์ตรงนี้นะ ที่ผ่านมาฉันไม่เคยพูดเลย ฉันเงียบมาตลอด แต่ตอนนี้ควรจะคุยกันนะ เขาจะได้รู้ เขาอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเรารู้สึกแบบนั้นแบบนี้ค่ะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณปรับความเข้าใจกันได้เนี่ย มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งที่ไฉไลกว่าเดิมแน่นอนนะคะ แต่ว่าต้องค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะ แล้วก็อะไรที่บางทีอะไรที่ไม่เคยพูดกันเลยอะค่ะ ตัดสินใจเก็บมาตลอดเนี่ยอาจจะต้อง คุยกันนะคะ ไม่ใช่ว่าถึงเวลามาชี้หน้าด่าว่ากันนะ โอ๊ยทนมาตั้งนานแล้วเว้ย ไม่ใช่ แต่คือการนั่งคุยกันดีๆ อย่างที่บอกนะคะว่า เนี่ยรู้ไหมที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้นะ เรารู้สึกแบบนี้นะ อะไรแบบนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการ healing ก็คือการเยียวยารักษากันและกันนะคะ ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าบางทีมีมากเกินไปมันกลายเป็นอีโก้ คอย support กันและกันดีกว่านะคะ คอย support กันแล้วแอนเชื่อว่าคู่นี้ดีกันได้เพราะคนรอบข้าง จะมีคนรอบข้างที่ดี คอยเป็นกาวใจ คอยเป็นสื่อประสานใจให้กัน เพราะฉะนั้นยังไงไม่เลิกกันแน่นอนอะชาวพิจิกคู่นี้นะคะ ยังไงก็ได้กลับมาดีกัน เอาใจช่วยจริงๆ สู้ๆนะคะ โอเค ครบแล้วทั้ง3สถานะเนาะ เดี๋ยวเราก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ